ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรนดอมค่ะ แล้วก็หัวข้อในวันนี้ก็คือเขาจริงจังกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าณตอนนี้จริงใจไหมนะคะหลอกเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะ เอ่อ คบกันได้ยาวๆได้หรือเปล่าเนาะ เอ่อ ในคลิปนี้ก็จะเป็น timeless เหมือนเดิมค่ะ ก็คือดูช่วงระยะเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ เอ่อ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ สถานะเป็นอย่างไรนะ อืม ถ้าเกิดสิ่งที่วางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย หนึ่งเหตุการณ์ สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรง อ่ะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็สามารถไปดูหัวข้ออื่นๆได้ค่ะ อ่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เดทค่ะ หรือจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ค่ะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม หรือความรักในคลิปนี้ค่ะ เป็นรักทางไกลค่ะ อืม อยู่ไกลกันเนาะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยค่ะ นะ ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นะมีปัญหากันได้เนาะ มาดูต่อค่ะ มีไพ่เจ็ดดาบค่ะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่หกถ้วยค่ะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะ แล้ววนเวียนกลับมานะ พอวนเวียนกลับมาบางทีคุณอาจจะอยากรู้อะค่ะ ว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ อยากที่จะจริงจังอยู่หรือเปล่านะคะ อยากที่จะสานสัมพันธ์ เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่แอบคุยกันก็ได้นะคะ เออ แอบคุยกันอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่เปิดเผยนะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่ เอ่อ King of Cup นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยก็ได้ค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ อืม หรือไม่นะคะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาอาจจะ อืม เอ่อ เคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เอ่อ นะ ก็อาจจะทำให้คนเก่าๆของเขาเนี่ยอาจจะยังวนเวียนอยู่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาก็ได้นะ ดูแล้ว เอ่อ ไม่รู้ว่าระยะทางไกลๆระยะทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะนะ อืม หรือไม่ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีคนเก่าๆ ไม่ของคุณก็ของเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้านะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ มีไพ่สี่เหรียญ อืม จริงๆด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ กวางก็คิดว่า เออ มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายเนี่ย ก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ เขาไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ อาจจะคุยกันมา ห้า เดือน หก เดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไรเกิดขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะเข้าร่วมปีแล้วก็ได้นะคะ เออ ปีนึงนะ แล้วก็ยังไม่มีสถานะ อืม หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ อืม แต่ว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะไปแอบคุยกับคนอื่น แอบไปคุยกับคนเก่า เออ ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ ว่า เฮ้ย เธอจะเอายังไงกันแน่ เธอจะเลือกใคร เออ เธอจะเลือกฉันหรือเลือกเขาคนนั้นนะคะ อืม มันก็จะมีความ เออ เขาเรียกว่าสับสนเนาะ แอ เอามาดูกันต่อนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ คุณต้องการความชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ ต้องการความชัดเจน ความมั่นคงนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะ เอ่อ วางแผนอนาคตได้ มองถึงอนาคตได้นะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ คือมันแบบสลัวไปหมดเลย ในเรื่องของอนาคตนะคะ อืม นะ เพราะว่าเหมือน ณ ตอนแรกค่ะ กวางคิดว่าคุณวางแผนแล้วล่ะนะ แล้วก็รู้สึกความจริงใจของเขานะคะ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกถึงความแบบจริงใจจริงจังนะคะ แต่พอหลังๆเนี่ยมันมีปัญหาเข้ามาเยอะ ปัญหาเรื่องคนเก่านะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องที่เขาเจ้าชู้แอบไปคุยกับคนอื่นนะคะ อืม มันทำให้ความสัมพันธ์นั้นสั่นคลอน หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองค่ะ อาจจะอยู่ๆมาบอกว่า เออ ยังไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะ อยากที่จะ เอ่อ หวงความโสดอยู่ อืม อยากที่จะเป็นแฟนกันอยู่อย่างนี้ อยากที่จะคุยกันอยู่แบบนี้นะคะ เออ มันก็ทำให้เราเอาไงดีอะ เออ ทำ ทำตัวไม่ถูกเนาะ อืม นะคะ มาขออีกหนึ่งใบค่ะ The Wheel of Fortune ค่ะ อืม เหมือนคนที่มาดูในคลิปนี้นะคะ เออ เหมือนอาจจะดูเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เนาะ ว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีอนาคต อืม ถ้าเขาไม่ได้จริงจังอีกแล้วนะ คุณก็รู้สึกว่า เออ อยากที่จะไปเลย อยากที่จะเปลี่ยนเลย เพราะไพ่ The Wheel of Fortune คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เออ คุณก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่จะเดินไปข้างหน้านะ ไม่อยากที่จะหยุดอยู่กับที่ มันรู้สึกว่าเสียเวลานะคะ อืม เสียเวลา อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนี้นะคะ อืม จะจริงจังไหม เราควรให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่านะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาจะจริงจังไหม อ่ะ เราควรจะให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า สิบดาบนะคะ อืม สี่ดาบนะคะ สิบดาบแล้วก็มาสี่ดาบเลยจ้า สามเหรียญนะคะ อืม แล้วก็ High Priest ค่ะ สองดาบนะคะ ถามว่าเขายังจริงจังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม กวางคิดว่าเขาเริ่ม เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ นะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ถ้าเกิดคำตอบมันไม่ถูกใจไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องข้ามคลิปนี้ไปเลยนะคะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดดูเป็นไกด์ไลน์ ดูไปเพลินๆเนี่ยก็ได้นะคะ เพราะยังไงมันก็เป็นดวงโดยรวมอยู่แล้ว ถ้าอยากที่จะเช็คดวงของคุณจริงๆ ก็แนะนำให้มาดูส่วนตัวจะดีกว่านะคะ เป็นดวงของคุณโดยเฉพาะ อ่ะ อันนี้นะคะ อืม ก็คิดว่าณตอนนี้ค่ะ เขามีความสับสนวุ่นวาย ไม่รู้แบบจะทำยังไงดีเนาะ เออ นี่เห็นไหม เป็นไพ่สองดาบ สองดาบก็หมายถึงแบบสองทาง ซ้ายดีหรือขวาดี เลือกไม่ถูกอยู่ตรงกลางแล้วกัน เออ อารมณ์แบบนี้นะคะ เออ ณ ตอนนี้ค่ะ กวางคิดว่าถ้าเกิดบังคับให้เขาเลือกนะ เออ เลือกใคร สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคนอื่นเข้ามา ถ้าให้เขาเลือกเนี่ย กวางคิดว่าเขาไม่เลือก หรือว่าให้เขาพูดถึงอนาคต ยิ่งบีบให้เขาพูดถึงเรื่องอนาคต เขาจะยิ่งไปนะ อืม ดังนั้นเราอาจจะต้องแบบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆดูใจเขาไปก่อน ถ้าเรายังไหวนะ ถ้าเรายังไหว ก็ค่อยๆดูใจเขาไปก่อนนะคะ อืม นะ เอ่อ เราสามารถคุยกับเขาได้นะ ในสิ่งที่เราต้องการเพื่อให้เขาไปคิด เออ เราอาจจะพูดถึงอนาคตนะคะ เพราะมีไพ่สามเหรียญ มันเป็นไพ่ของการพูดคุยเนอะ เราอาจจะพูดถึงอนาคตว่า เฮ้ย เราต้องการแบบเนี้ย เออ ถ้ายังไงลองไปคิดดูก่อนละกัน เออ บอกเขาอาจจะแบบไปคิดดูก่อน แล้วยังไงมาให้คำตอบเรา เขาจะให้ความชัดเจนคุณนะคะ อืม ลองขอดูหน่อยค่ะว่า ณ ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงเนาะ รู้สึกยังอยากอยู่กับเราอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เก้าเหรียญค่ะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ สามดาบค่ะ อืม ในคลิปนี้นะคะ คนคนนี้น่าจะมีปัญหาในเรื่องของรักเก่าจริงๆแหละนะคะ อืม แล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะ move on ได้ อืม นะ แล้วก็หกเหรียญนะคะ หรือไม่อะค่ะ ตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่มีเรื่องของคนเก่าเข้ามา แล้วทำให้เขาอะรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เออ ต่อมาค่ะ King of Swords ค่ะ อืม ณ ตอนนี้ค่ะ เอ่อ ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะ เออ ยังอยากที่จะเรียนรู้พูดคุย อยากที่จะดูแล take care นะคะ อืม อยากที่จะใส่ใจคุณอยู่ อืม เอ่อ แต่ว่าเหมือนกับตัวเขาเองอ่ะ มันมีความสับสนวุ่นวาย เออ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้นะคะทุกคน เออ อาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขามีความสับสนวุ่นวาย ก็เหมือนเราทุกคนเนี่ย ที่ว่า เออ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกอยากอยู่คนเดียว สับสน อยากอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่าคนคนนี้ก็กำลังเป็นแบบนี้อยู่ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าในช่วงแรกที่เขามาหาคุณ ในช่วงแรกที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจริงจังจริงๆ เออ เขาจริงจังจริงๆนะคะ เออ นะ ดังนั้นว่าคิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงอารมณ์ก็ได้นะคะ อ่ะ ว่าขอดูหน่อยค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้คุ้มค่ากับการรอคอยไหม อ่ะ เผื่อไว้ให้คุณตัดสินใจนะคะ หกไม้ค่ะ อืม อืม แล้วก็อัศวินถือไม้นะคะ Knight of Wands ค่ะ ตามด้วยสองไม้ค่ะ The World นะคะ อ่า ขออีกหนึ่งใบนะจ๊ะ Queen of Wands ค่ะ อืม ไพ่ไม้ออกมาค่อนข้างเยอะเนอะ แต่มันเป็นไพ่ไม้ที่ในลักษณะที่ค่อนข้างดีแล้วนะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าไปต่อได้ไหม ไปต่อได้นะคะ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันเป็นช่วงอารมณ์เท่านั้นเองนะคะ ที่อารมณ์เขาแบบแปรปรวนนะ อืม ยังคงสามารถที่จะให้โอกาสเขาอยู่ เพราะว่าเขายังอยากที่จะจริงจังกับเราอยู่นะคะ หกไม้คือไพ่ที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปได้อีกไกล เออ ยังไปได้อีกไกล แต่ว่าระยะทางในความไกลนั้นน่ะ มันก็ มันก็มีเรื่องอยู่บ้างแหละค่ะนะ มันก็ต้องมีปัญหาพิสูจน์ความรัก พิสูจน์ความสัมพันธ์กันไป แต่ว่าคุณสองคนจะเอาอยู่นะ อืม จะเอาอยู่ อันนี้ก็ไม่ได้อ่านเข้าข้างคนดูหรืออะไรนะ แต่ว่าก็คืออ่านที่ตามไพ่นะคะ อืม นะ เอ่อ แล้วก็ไพ่สองไม้ ไพ่ The World เนี่ย มันเป็นไพ่ของอนาคตด้วยแหละนะคะ ว่ามันยังมีอนาคตอยู่ มันสามารถที่จะมองอนาคตได้นะคะ อืม นะ ตัวคุณก็ต้องแบบว่าเหมือนทำใจแข็งนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ manage เอ่อ เรื่องต่างๆเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อ่ะ ก็ขอดูหน่อยค่ะว่าณตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ The Moon ค่ะ อืม แล้วก็สองเหรียญค่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไงดีนะคะ อืม หรือในทางกลับกันค่ะ เอ่อ ตัวคุณเองค่ะ เขาอาจจะรู้สึกได้ว่าตัวคุณเนี่ยมีความสับสนวุ่นวาย เขาก็เลยอยากให้เวลากับคุณก็ได้นะ อืม ต่อมาค่ะ แปดถ้วยค่ะ เออ เขาคิดว่าตัวคุณเนี่ยยอมแพ้กับเขาแล้วนะ เออ จริงหรือเปล่าเอ่ย มันก็คิดว่าก็มีความเป็นไปได้เนาะว่าเราเจอปัญหาเยอะ บางทีเราก็อยากที่จะเหนื่อย อยากยอมแพ้นะคะ แล้วก็สิบถ้วย เขายังรู้สึกถึงความอบอุ่นของคุณอยู่ คุณคือ healing ของเขาเนาะ เออ นะ คุณคือ healer ของเขา รู้สึกถึงยาใจอะไรแบบนี้นะคะ นะ อยากอยู่ด้วย อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข อืม นะคะ หกดาบค่ะ อืม แต่บางครั้งบางคราค่ะ บางนิสัยบางอย่าง หรือว่าการกดดันบางอย่าง มันก็ทำให้เขาอึดอัดได้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอะไรที่เรา เรารู้แล้วว่าเขาไม่โอเค เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนวิถีเอาเนาะ เพราะว่าการที่มีความรัก มีความสัมพันธ์ มันคือการปรับเปลี่ยนเข้าหากัน การจูนเข้าหากันนะคะ อืม ถ้าไม่พยายามปรับเปลี่ยนเลย มันก็ไปลำบากเนาะ นะ คนเรามาจากคนละพ่อคนละแม่ บางทีมาจากคนละสังคมพื้นเพนะคะ แล้วมาอยู่ด้วยกัน อยู่บ้านเดียวกันนะ มาแต่งงานกัน ถ้าไม่ปรับก็อยู่กันยากใช่ไหมคะ นะ ความรักมันต้อง ต้องปรับเนาะ เออ บางคนบอกความรักไม่จำเป็นต้องพยายาม อืม กวางคิดว่ายิ่งรักอะยิ่งต้องพยายามนะคะ เออ แสดงถึงความพยายาม เราจะได้รู้สึกถึงความรักของอีกฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่พยายามเลยอะ แสดงว่าเขาอาจจะหมดรักเราเราก็ได้นะ อืม อ่ะ กวางขอดูไพ่ข้อความหน่อยนะคะ เอ่อ ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาพูดคุยกับกวางได้นะ อืม การทำคลิป YouTube อ่ะ มันก็เหมือนเป็นการโฆษณาตัวกวางเองอะค่ะ ว่าตัวกวางสามารถอ่านไพ่ได้เนอะ อืม นะ แล้วก็ลักษณะเป็นแบบนี้ไม่ ไม่หลอก <laughs> ช่วงนี้มีข่าวหลอกเยอะเนาะ อ่ะ ไม่มีการหลอกทำบุญอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูข้อความกันค่ะ อืม เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ คุณเนี่ยทำตัว ทำให้เขาอะรู้สึกเหมือนเป็นคนที่แบบต่ำต้อยกว่า อืม นะ เออ อาจจะเป็นวิถีคำพูดของเราก็ได้ ด้วยความเป็นธาตุดินเนาะ เออ ธาตุดินจะมีความแบบ เออ ดูแล้วหยิ่งผยองนิดนึงนะคะ ดูแข็งแข็งนิดนึง อ่ะ อย่าเข้าใจผิดกวางก็เป็นหนึ่งในธาตุดินนะคะ กวางเป็นมังกรนะ เออ แล้วก็เป็นลัคนาเมษด้วยนะคะ <laughs> อืม ก็อันนี้เขาก็จะเป็นรู้สึกนะคะ แต่จะไม่ใช่ทุกคนเนาะ อย่าเพิ่งซีเรียสนะ แล้วก็เขาบอกว่า อืม เขาชอบคุณนะ แต่ณตอนนี้บางทีอะ เขายังไม่พร้อมที่จะไปต่อ หมายถึงว่ายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้ค่อยๆเรียนรู้ไปแบบนี้นะคะ อืม นะ เนี่ย อืม ไพ่ก็ขึ้นมาในแนวนี้หมดเลยนะคะ เอ่อ เขาเนี่ยอยากสร้างระยะห่างกับเรา เพราะว่าเขาไม่พร้อมที่จะตกหลุมรักเรา ปะโท โอ้ นะ เออ เรื่องแบบนี้นะคะ มันห้ามกันไม่ได้เนาะ เออ นะ ยิ่งอยู่ด้วยกัน นะ ความรู้สึกมันก็เผลอไผลกันได้นะคะ อืม อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องนี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย